วันที่ 18 มกราคม กิจการจ่ายชำระหนี้ให้บริษัทช่อม่วงสมายโฮมจำกัด ตามใบส่งของสแลชใบกำกับภาษีสแลชใบแจ้งหนี้ เลขที่ 0013 ได้รับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 0011 โดยจ่ายเป็นเช็คธนาคารกรุงไทย ลงวันที่วันนี้นะคะ เมื่อเราพิจารณาจากรายการและเอกสารที่เกี่ยวข้อง จะเห็นว่ารายการนี้คือการจ่ายชำระหนี้ ต้องไปบันทึกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ เข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกเลือกจ่ายชำระหนี้ ดับเบิลคลิกเลือกจ่ายหนี้ค่าสินค้าใบเสร็จรับเงินนะคะ เล่มเอกสารใบเสร็จรับเงินซื้อนะคะ เล่มที่ 1 คลิกปุ่มโอเค คลิกปุ่ม F3 เพิ่มนะคะ ได้รับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 0011 นะคะ วันที่ 18 0166 นะคะ Enter ตรงช่องผู้ขายใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ จ่ายชำระหนี้ให้บริษัทช่อม่วงสมายจำกัดนะคะ Enter เลือก จากนั้นนะคะให้มาบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับรายการ Invoice ด้านล่างนะคะ ตรงช่อง Type นะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกประเภทเอกสาร BI ใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ซื้อนะคะ Enter เลือก ช่องเล่มนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกเล่มเอกสารใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เล่มที่ 1 นะคะ Enter เลือกมานะคะ Enter ไปที่ช่องเลขที่นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เป็นการจ่ายชำระ Invoice นะคะ ตามเลขที่เอกสารอ้างอิง 0013 นะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ Enter เลือกมา จะมี Message นะคะ แจ้งว่าเอกสาร Invoice นี้มีใบลดหนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องด้วยต้องการค้นมาด้วยหรือไม่เราตอบ yes นะคะ ก็จะดึงเอกสารใบลดหนี้ขึ้นมานะคะด้วย รายการนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นการจ่ายชำระด้วยเงินสดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้แล้วก็ F10 บันทึก แต่ว่ารายการวันที่ 13 นี้นะคะ เป็นการจ่ายชำระด้วยเช็คนะคะ ดังนั้นจึงจะต้องเข้าไปบันทึกรายละเอียดเช็คจ่ายนะคะ ตรงปุ่มรายการจ่ายนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ ให้ใส่จุด จะขึ้นหน้าต่างนะคะ ให้เราบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับเช็คที่เราจ่ายนะคะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ตรงนี้เลือกนะคะ ถอนโดยเช็ควงเล็บเช็คจ่ายนะคะ Enter เลือกมา ใส่เลขที่เช็คนะคะ Enter นะคะ เนื่องจากว่าเป็นการจ่ายเช็คที่ลงวันที่วันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนวันที่ตรงวันที่เช็คนะคะ Enter ลงมาด้านล่างนะคะ เลือกสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ก็เลือกสมุดเล่มสมุดที่เป็นเงินฝากกระแสรายวันขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกปุ่ม F10 Save แล้วคลิกปุ่ม F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ คลิกปุ่ม F10 บันทึก เสร็จแล้วนะคะ ESC กลับไปที่หน้าเมนูหลัก